เทวทูตสี่ คนชรา 43 ภิกษุทั้งหลายเมื่อเวลาล่วงไปหลายปี หลายร้อยปีหลายพันปี พระวิปัสสีราชกุมารรับสั่งเรียกนายสารถีมาตรัสว่า สหายสารถี เธอจงเทียมยานพาหนะคันงามงาม เราจะไปอุทยาน ชมภูมิประเทศที่สวยงาม นายสารถีทูลรับพระบัญชาแล้ว เทียมยานพาหนะคันงามงาม กราบทูลว่าขอเดชะ ข้าพระองค์เทียมยานพาหนะคันงามงามไว้แล้ว ขอพระองค์จงทรงกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้เถิด พระวิปัสสีราชกุมารทรงยานพาหนะคันงามเสด็จประพาสอุทยาน พร้อมด้วยยานพาหนะคันงามงามตามเสด็จอีกหลายคัน 44 ขณะที่เสด็จประพาสอุทยาน พระวิปัสสีราชกุมารได้ทอดพระเนตรเห็นชายชรา ผู้มีซี่โครงคดเหมือนกลอนประตู หลังงองงุ้ม เดินถือไม้เท้างกงกเงินเงินกระสับกระส่าย หมดความหนุ่มแน่น จึงตรัสถามนายสารถีว่า สหายสารถี ชายคนนี้ถูกใครทำอะไรให้ เส้นผมและร่างกายของเขาจึงไม่เหมือนของคนอื่นๆนายสารถีทูลตอบว่าขอเดชะ ผู้นี้ชื่อว่าคนชรา ทำไมเขาจึงชื่อว่าคนชรา ผู้นี้ชื่อว่าคนชราเพราะ เวลานี้ เขามีชีวิตอยู่อีกไม่นานพระเจ้าข้า ถึงเราเองก็จะต้องแก่เฒ่าเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นกระนั้นหรือ ทั้งพระองค์และข้าพระองค์ล้วนแต่ต้องแก่เฒ่าเป็นธรรมดาหนีไม่พ้นพระเจ้าค่ะ นายสารถีถ้าเช่นนั้นวันนี้ชมอุทยานพอแล้ว เธอจงขับรถกลับเข้าเมืองเถิด นายสารถีทูลรับพระบัญชา แล้วขับราชรถกลับเข้าเมืองทันที พระวิปัสสีราชกุมารเสด็จถึงพระราชฐานชั้นใน ทรงมีทุกข์ มีพระทัยไม่ยินดี ทรงพระดำริว่า ขึ้นชื่อว่าความเกิดช่างน่ารังเกียจนัก เพราะเมื่อมีความเกิดก็มีความแก่ 45 ต่อมาพระเจ้าปันธุมารับสั่งให้เรียกนายสารถีมา แล้วตรัสถามว่าพ่อสารถีคนดี ราชกุมารยินดีในอุทยานหรือไม่ พอใจในอุทยานหรือไม่ นายสารถีทูลตอบว่า ขอเดชะ พระราชกุมารไม่ทรงยินดีในพระราชอุทยาน ไม่ทรงพอพระทัยในพระราชอุทยาน ท้าวเธอตรัสถามว่า ขณะเที่ยวชมอุทยาน ราชกุมารพบเห็นอะไรหรือ นายสารถีทูลตอบว่า ขณะที่เสด็จประพาสอุทยาน พระราชกุมารได้ทอดพระเนตรเห็นชายชรา ผู้มีซี่โครงคดเหมือนกลอนประตู หลังงองงุ้ม เดินถือไม้เท้างกงกเงินเงินกระสับกระส่าย หมดความหนุ่มแน่น จึงตรัสถามข้าพระองค์ว่า นายสารถี ชายคนนี้ถูกใครทำอะไรให้ เส้นผมและร่างกายของเขาจึงไม่เหมือนของคนอื่นๆ ข้าพระองค์ทูลตอบว่า ขอเดชะ ผู้นี้ชื่อว่าคนชรา ทำไมเขาจึงชื่อว่าคนชรา ผู้นี้ชื่อว่าคนชราเพราะเวลานี้เขามีชีวิตอยู่อีกไม่นาน พระเจ้าค่ะ ถึงเราเองก็ต้องแก่เฒ่าเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นกระนั้นหรือ ทั้งพระองค์และข้าพระองค์ล้วนแต่ต้องแก่เฒ่าเป็นธรรมดา หนีไม่พ้น พระเจ้าค่ะ สหายสารถี ถ้าเช่นนั้นวันนี้ชมอุทยานพอแล้ว เธอจงขับรถกลับเข้าเมืองเถิด ข้าพระองค์ทูลรับพระบัญชา แล้วขับราชรถกลับเข้าเมืองทันที พระราชกุมารเสด็จถึงพระราชฐานชั้นใน ทรงมีทุกข์ มีพระทัยไม่ยินดี ทรงพระดำริว่า ขึ้นชื่อว่าความเกิดช่างน่ารังเกียจนัก เพราะเมื่อมีความเกิดก็มีความแก่ พระเจ้าค่ะ